ผมขอสัมภาษณ์คุณหน่อยนะครับคุณติวครับ
ครับว่าไงครับ
เนื่องในโอกาสพิเศษนะครับวิสุททีวีตอนวันไลค์แห่งชาติ คุณรู้สึกยังไงที่ในเมื่อคุณเป็นนักกด like มืออาชีพแต่คุณวันนี้เสือกไม่สามารถกด like ได้
มาแล้ว
มันมาแล้ว
มันมาอีกแล้ว
นี่คือ
เฮ้ยก็เว้นไปแล้วนะ
วอที่มนุษย์ไลค์อย่างติวไม่ชอบนะครับ โดนบล็อกไลค์ครับ
เอาถ่ายไหมจังๆไหมเดี๋ยวกดให้ดูทีหนึ่ง
ดูครับลักษณะคนกด like แล้ว
หนึ่งสองสาม
นั่นแหละครับกด like ไม่ได้
เจ็บมากคือที่ปกติเพื่อนไม่เคยมาบอกันเยอะๆอ่ะพอวันนี้มาเยอะแล้วแบบตอบโต้ไม่ได้
ชีวิตพัง
อ๋อนี่กดอะไรไม่ได้อ๋อนี่กดอะไรไม่ได้
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวรอกด